มาอัปเดตครับหลัง จาก ตัดใบแล้ว สี่หามือครับ เนี่ยโอ้ยเบิ่งเอาครับบัดนี้ ผู้ถามว่าเอาเป็นหยังค่อยตัด เป็นหยังค่อยตัดมันละเนี่ยเบิ่งเอาครับบัดนี้ นี่แหละครับการเกษตรยุคใหม่ เราต้องดัดแปลงเอา ไปเฮ็ดตามทฤษฎีอะไรมันก็บ่ไหวครับหาลางเทื่อ เราต้อง หนีออกจากทฤษฎีไปนำ เบิ่งครับโอ้ยหลังจากใส่ปุ๋ยหว่านปุ๋ยเสร็จปุ๊บ อ่าหนึ่งอาทิตย์ตัดเลยนะครับ ตัดแล้วท่านจะได้เห็นแบบนี้ ใบที่มันกินปุ๋ยขึ้นไปเขียวนี่ มันก็จะเป็นปุ๋ย ต่อบัดที่นี่ครับ อย่างงามเลย คันแท้กับแปลนเดือดเติดไปครับ พูดนะโอ้ย งามหลาย